อ้าว ครับสวัสดีครับเนี่ยตอนนี้ผมผสมเจ้าเยียอยู่นะครับเนี่ยลูกผสมผม กำลังผสมกันอยู่นะครับ ดูเยียสวยๆ ดูตัวเมีย แจ่มแล้วนะครับ เยียตัวนี้การตีมีหักมีชักตลอดนะครับ เนี่ยตัวเมีย ตัวเมีย เยีย นี่ตัวเมียครับ สวยไหมครับ นี่กำลังทับอยู่นะครับ ไข่ประมาณแปดลูกแล้วครับไข่มัน